หากคุณกำลังมองหาภาพยนตร์แนวสยองขวัญที่น่าตื่นเต้นในปี 2025 นี้คือ 3 เรื่องที่ไม่ควรพลาด 1. Bring Her Back แนว สยองขวัญเหนือธรรมชาติ จิตวิทยา ผู้กำกับ แดนนี่ และไมเคิล ฟิลิปปู จาก Talk to Me นักแสดงนำ แซลลี่ ฮอว์กินส์ บิลลี่ แบรัต ซอร่า วอง เรื่องย่อ เด็กกำพร้าสองคนย้ายเข้าไปอยู่กับแม่อุปถัมภ์ที่มีความลับดำมืด เกี่ยวกับการพยายามชุบชีวิตลูกสาวที่เสียไปแล้ว จุดเด่น บรรยากาศหลอน การแสดงที่น่าขนลุก และการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้ง 2. Sinners แนว สยองขวัญ ระทึกขวัญ แวมไพร์ ผู้กำกับไรอัน คุกเลอร์ Black Panther นักแสดงนำ ไมเคิล บี จอร์แดน รับบทเป็นฝาแฝด แจ็ค โอคอนเนอร์ เรื่องย่อ สองพี่น้องเจ้าของบาร์ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มแวมไพร์ที่บุกเข้ามาในคืนหนึ่ง จุดเด่น การผสมผสานระหว่างความสยองขวัญ และดราม่าครอบครัว พร้อมแฉกแอคชั่นที่เข้มข้น 3. Fear Street Prom Queen แนว สยองขวัญ สืบสวน ฆาตกรต่อเนื่อง แพลตฟอร์ม Netflix นักแสดงนำ อินเดีย ฟาวเลอร์ เรื่องย่อ ในปี 1988 นักเรียนหญิงที่เข้าชิงตำแหน่งราชนีงานพรอม ถูกฆาตกรรมทีละคน ทำให้เกิดการสืบสวนหาตัวฆาตกร จุดเด่น บรรยากาศย้อนยุค การเล่าเรื่องที่ตึงเครียด และการหักมุมที่คาดไม่ถึง